ขอฟังแบบไม่เปิดเสียงแล้วกัน
ฟังให้ดีนะคือเรื่องทั้งหมดเนี่ย
อืม
ทั้งหมดเนี่ย
อืม
ของ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย
อันนี้อธิบายข้างนอก
พี่ฟังเหตุผลจากเขาแล้ว
อืม
ฟังจากเหตุผลจากเขาแล้วเอามาปรึกษาทุกคนแล้วนะครับทุกคนแล้วน้องๆทุกคนพี่ไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวย้ำนะฮะพี่ไม่ได้ตัดสินใจคนเดียว
อืม อืม
แล้วใช้เหตุผลในการตัดสินใจไม่ได้ใช้อารมณ์
อืม อืม อืม
ฟังให้ดีนะครั้งนะครับ
อืม
ไม่ได้ใช้อารมณ์
อืม
มีการปรึกษาแล้ว
อืมพี่หนุ่มว่ามา
และมีการคุยกันแล้ว
อืม
นะครับนี่ไม่ใช่คำพูดที่จะมาจากคนคนเดียวนะนี่มาจากทุกคนนะครับคือ
อืม
ทุกคนเห็นก่อนหน้านี้ไหม ก่อนหน้านี้ไหมครับ
อืม
ก่อนตรงนายกตอนนี้พี่คุยกับนายกทุกคนจำได้ไหม
อืม
ตอนนี้คุยกับนายกทุกคนเห็นไหมครับว่า
เออ
งานนายกมันค้างเยอะขนาดไหน
อืม
ทุกคนจำได้ไหมครับว่างานแอดมินมันค้างเยอะเป็นดินพอกหางหมูขนาด
เยอะจริงก็ตีหลายคู่อ่ะ มันตีหลายคู่อ่ะ มันหลายคู่อะมันเข้าใจแอดมินนะ
ไหน เห็นไหมฮะ แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าเรื่องต่างๆเนี่ย ที่มีการ แจ้งกันเนี่ย ที่มีการแจ้งใบกันเนี่ย มันยังค้างสต็อกอีกเบิ้มเลยครับ พี่บอกทุกคนเลยก่อนเลยนะมันยังค้างสต็อกอีกเบิ้ม แล้ว ต้องรอเวลาในการตรวจสอบ คิดว่าต่ำๆเป็นเดือนนะ
อืม อืมอืม
เป็นเดือนครับ
เคตะด้วย
เป็นเดือน
เคตะด้วย2 อาทิตย์ละ
กว่าจะหาหลักฐานกว่าจะหาผู้กระทำผิดกว่าจะหาตัวต่างๆ
อืม อืมฮึ
อีกนานครับ แล้วทุกคนคิดว่า
อ้าว คนว่าโฆษณาไงสัตว์นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย3 นาที พ่อมึงอะ ทำไมกูโดนอยู่คนเดียววะ ทำไมพวกมึงยังพิมพ์กันได้วะ กูนี่โฆษณา3 นาทีสัตว์ ผมถามหน่อยเดถ้าผมเข้าเมืองไปกูโดนใบอะไร ใบแดงเหรอ ก็กูอาจจะเข้าไปคุยกับเขาไง กูอาจจะเข้าไปคุยให้มันเคลียร์ไงว่ามันยังไง ไอ้ตีมันเป็นตัวแทนอะ ตอนนี้กูกี่เหลืองวะ ตอนนี้กูมีใบอะไรติดตัววะ เฮ้ยไอ้บ๊อบกูมีใบอะไรติดตัววะน้อง โอเคเสียงมึงไม่ไหวละ อ่ะอันเนี้ยที่กูฟังเนี่ย ถ้ามันแจ้งกูอะกูโดนใบเหลืองถูกต้องไหม ก็เหมือนไอ้นั่นที่มัน snipe อะ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในเกมมาเท่ากับมันโดนใบเหลือง ถูกต้องปะ อันเนี้ยกูอะใบเหลืองละหนึ่งใบ กูใบเหลืองละ ไหนๆกูก็เหลืองละ ก็ดูแม่งไปเลยแล้วกัน
รี่ต้องจบแต่การแจ้งใบจะไม่จบไม่จบไม่สิ้นครับจะแจ้งกันอีกเป็นเดือนครับ
โอเค เออขอบคุณครับ เยี่ย แม่ง เออ
เอากันยังไงดี
ก็
เอาตามที่คุยกันได้เลยครับอาติคิดว่าไงครับ
นี่สภาวะปกติแล้วนะ
กูไม่ดู
ปกติครับผมปกติครับ
อ่ะ
กูไม่ดูกูแค่ฟัง
เอากันยังไงดี
ไงกูก็โดนไปแล้วอ่ะกูไม่ทันแล้วอ่ะ
ก็ผมมาขอจบไง
ใช่ครับ ตามที่นี่เลยที่เรา
กูไม่ทันแล้วอ่ะ
แล้ว
ใช่ก็ตาม
ข้างใน
สิ่งที่เขาต้องเสีย
ที่บอกอาติไปเลย
ใบนี่คือเขาต้องเสียไหมครับพี่โน
เสียครับ
ต้องเสียไปกับเสีย
สีสงครามครับ
ค่าสีสงคราม
ที่สงคราม
โอเคครับ
อ่ะทางฝั่งจันทร์อังคารโอเคนะครับ
แป๊บหนึ่งนะน้องพี่ดูไอ้นี่อยู่อะ
ยินยอมนะครับ
ดู สงครามใบแป๊บนึง
ยืนยันให้หน่อยครับ
เดี๋ยวได้ยิน
แต่คือที่เราคุยกันว่า เรื่องการแจ้งก็ยังดำเนินการต่อนะครับถูกต้องไหมครับ
อืมโอเคกูโดนละ
ฝั่ง
กูโดนละ
เนี่ยคุยกันได้เลยตอนเนี้ย
กูแจ้งใบตัวเองเลย
เอางี้ทาง JK ว่าไงบ้างครับอาติว่าไง
แจ้งใบตัวเองแป๊บนึง
ว่าไงคืออะไรครับหมายถึง
เราจะยุติกันไหม เรื่องการแจ้งด้วย เรื่อง story ด้วยมันจะได้ไม่เสียหายกันไปมากกว่านี้
ผมมองว่าถ้าที่ BBC ที่ผมรับเรื่องมาคือ BBC ค้างคาใจกับตรงใบมากกว่าพวกผมไม่ใช่เหรอครับ ที่มันล่าช้าหรือว่าที่มัน
ไม่ใช่ ตอนนี้ก็คือผมคือจากการที่มาคุยเนี่ย คือ fail เรื่องแอดมินถูกไหม
ก็เข้าใจแล้ว
ไม่ได้ค้างคาเรื่องใบนะ ค้างคาเรื่องแอดมินการตัดสินของแอดมิน
อืม
เออ ผมก็เลยมาขอจบเพราะว่าคือตอนที่ถ้าเล่นยิ่งเล่นไปเนี่ย มันมีแต่เสียกับเสีย
แล้วเรื่องนี้ล่ะครับ เรื่องใบล่ะครับ
เรื่องใบก็ JK ว่าไงอะครับ ถ้า JK ยุติผมก็ยุติเหมือนกัน
แต่กูตายมึงตายนะ
ที่แจ้งแจ้งอยู่นะ
เอา BBC เอา BBC คุยกันก่อนไหมครับ เดี๋ยวผมจะได้ไปคุยกับน้องๆผมเหมือนกัน
เอางี้ดีกว่าพี่คือผมก็คือคุย ก็คือถ้าเกิดสมมติว่า JK ยืนยันที่จะแจ้งต่อ ผมก็จะดำเนินการต่อถ้าเกิดกับการคือถ้ายุติตรงนี้ก็คือจบกันแค่ตรงนี้ทุกเคสก็คือยกเลิกหมดเลย ถ้าเกิดว่า JK ยินยอมตรงนี้ผมก็ยินยอมครับ เอาตามนี้เลย
เฮ้ยรีเบิร์ต
เฮ้ยรีเวิร์สพ่อมึงอะ
ไหม
เฮ้ยรีเวิร์สพ่อมึงอะ
หรือว่าจะเดินหน้ากันต่อ
รีเวิร์สพ่อมึงอะ รีเวิร์สพ่อมึงอะ
แต่สุดท้ายผม
คำพูดสุดท้ายของรีเบิร์ต
แต่
พูดกับกูไว้ว่า
อยู่ที่เขาอะ
พูดกับกูไว้ว่ารีเบิร์ตบอกว่าเอาทุกอย่าง ต่อจากเนี้ยมันด่ากูแก่นู่นนี่นั่นเอาหมด จำได้นะ ผมไม่ได้คุยกับส่วนนี้กับน้องเลยอะ
ก็ลองคุยกันก็ได้ครับ
โอเคครับรอได้ใช่ไหม
ได้ครับ
โอเค อ่ะน้องๆมาคุยกันหน่อยไหม เอาไงครับ
เสียงไหมเนี่ยเฮีย
แลกไม่แลก
ปิดแล้ว
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดแลกไม่แลก
เลย
คือ
แลกเลย
แลกเลย แลกเลย
แต่ผมส้ม
เออ
พี่เพราะว่าของผมแม่ง7 วัน 3 เคสอะ
เอางี้
ไม่ได้เรื่อง
คือ ยังไงก็
อ่ะฟัง
ใบบับใบ
แลกกดนั่ง
กลัวแรกกลัวแรก
เอาหมดอะ
JK อ่ะไม่สนอ่ะ
เอาหมดไป
JK ไม่สนอ่ะตอนเนี้ยคนตายอ่ะ
ผมเอาไปสี่
เพื่อนอะ
แม่ง10เลยแหละ
เพื่อนอ่ะ
ครับพี่โน
คำว่าเพื่อนอ่ะ
ครับ
ต้องขอโทษทาง พี่โนแล้วก็ทางหลังด้วยนะครับทาง BBC ด้วย ก็คือ เรื่องดำเนินใบดำเนินการใบ ผมมองว่าควรดำเนินการต่อใครผิดก็ว่าไปตามผิด
ได้ครับผิดส่วนผิดเลยถ้างั้นได้ครับไม่มีปัญหา
ได้ครับ
งั้นในส่วนเรื่องนั้นก็แยกไปแล้วกันสิทธิ์ใครสิทธิ์มันผมไม่ก้าวล่วงนะ แต่ในส่วนเรื่องการขอจบเนี่ยทางธนาคารยินยอมไหมครับ
อะไรครับ ขอจบไหน จบเรื่องนี้นะ
BBC ขอ
ได้ครับ
story ครับ story
ได้ครับ
อ่ะโอเค
เอ้
ที่เหลือ
เย้ เพลงเฮ้ กูได้หยุดแล้วเว้ยเหี้ย ไอสัตว์เอ้ยกูได้หยุดแล้ว
เหลือ support
เหี้ย เหี้ย ฟังกันทุกคนเว้ย กูได้พักแล้ว กูได้นอนกอดเมียแล้วเว้ย เหี้ย สัตว์ ในที่สุด
ถามว่าเข้าไปช่วย
กูก็ได้นอนกอดเมียแล้ว
ตามระบบว่าวันเนี้ย
ขอเสียงหน่อยเว้ยทุกคน กูได้หยุดแล้ว เร็วรอพร้อมกันเว้ยรอพร้อมกันเว้ยรอพร้อมกันเว้ย โอ้ให้กูหยุดเถอะกูขอร้องอะเชี่ย <laughs> ให้กูได้หยุดเถอะกูหยุดอะกูหยุดได้3 วันนะ4 วันนะกูขอหยุด4 วันนะ กูจะได้ให้น้องๆกูอะไปพักผ่อนบ้างเถอะไอ้เชี่ยสภาพร่างกายคือจะตายโหงกันหมดแล้วเนี่ย ไอ้เชี่ยให้กูได้หยุดเถอะ จริงๆจะตายแล้ว คือจะตายแล้วเนี่ยไปทำคอมด้วยเนี่ย ผมจะไปทำคอมด้วย โว้ย60มันไม่กล้าหรอกแล้วเนี่ย
18
โอ้ยเย้ย วันนี้กูโดนด่าเยอะ
เดี๋ยวก็ไปเอาตังค์ที่
สักครู่นะครับ
อะไรกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
เอาตังค์มาเลย พี่โดกระเป๋าอะไรนะครับ
618ครับ
แบงก์ก็โดนนะ618พี่เติ้ล
618
พี่เติ้ลเลขอะไร
82
82หนึ่งนะ หนึ่ง
กระเป๋าอะไรนะพี่
618ครับ
แต่ไม่เป็นไร
อันนี้ถือว่า story นี้เรายินยอมทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อน
ครับ
โอเคเข้าเรียบร้อยก็ เดี๋ยวธนาคารรับเหรียญเรื่องเหรียญ
บัตรกี่ใบนะ
ตอนนี้
76ป่ะ
BBC 35ธนาคาร124
76
ไม่เป็นไรเรื่องบัตรประกันเดี๋ยวมาติดตาม
ไม่เรายังพักไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไร
คุยกับพี่คนนี้หน่อยครับ
เรายังพักไม่ได้ครับแต่เราต้องมาคุยเรื่องคนกันหน่อย เราต้องมาคุยเรื่องคน เราต้องมาคุยเรื่องคนกัน ตอนนี้ เราต้องมาคุยเรื่องคน เราต้องหาคนเพิ่มขึ้นมาอีก เราต้องหาคนเพิ่ม ไอ้เซิร์กเนี่ยเราต้องคุยเรื่องไอ้เซิร์กด้วยไอ้เซิร์กเนี่ย ผมอาจจะให้ไอ้เซิร์กไปพัก แต่เวลาตีกับพวกเนี่ยไอ้เซิร์กอ่ะมึงต้องมา เดี๋ยวเราต้องคุยเรื่องข้อตกลงกับไอ้เซิร์กถ้าจะเจอตีกับแก๊งใหญ่ๆพวก BBC ฮกซุนเนี่ยมึงต้องมาเล่น แต่ถ้า เดี๋ยวกูไล่มึงออกแก๊งแต่ตีกับพวกเนี้ยมึงต้องกลับมาเล่น ใช่มันต้องผมคุยได้ไอ้เซิร์กอ่ะผมคุยได้ ถ้ามันกลับมาเล่นถ้าตีกับพวกเนี้ย แต่มันน่าจะแบบ กลัวเราไปอีกนานอ่ะผมว่านะมันน่าจะกลัวเราไปอีกนานอ่ะพวกเนี้ย น่าจะไม่อยากเล่นกับเราแล้วอ่ะ ยิ่งดี รอชิงจักรพงษ์จักรพรรดิได้บ้านใหม่นู่นนี่นั่นหน่อย ขอทำเลบ้านแบบดีๆหน่อย เฮ้ย story จบแล้วเราคุยเรื่องคนได้ปะวะ
ได้พี่
คุยข้างนอกอะนะสื่อสารนอกคุยข้างนอกอะนะ
ได้พี่มันไม่กระทบกับใครนี่
เออวะก็จริง เฮ้ยออกเกมมาถ้าออกเกมแล้วมาคุยเรื่องคนกันหน่อยบอกให้มาคุยกันในทีก็ได้
จบแล้วเหรอพี่
ได้พี่ได้ครับ
จบได้ไงพี่
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จบได้ไงเป็ป
เฮ้ยพูดได้ไงไปคุยในเมืองไปคุยในเมืองไอ้ถามกูนะพี่เหรอ
มึงไม่ได้
เอ้า
คุยในเมืองไอ้สัตว์
ติดอะไรนี่
ได้กูยังอยู่ในเมืองกูพูดไม่ได้ไอ้เหี้ย
เออ เนื้อย่างเกาหลีฉันมาแล้วถ้างั้นอ่ะ
พี่เดี๋ยวก็จบ
กูรอมาหลายวันแล้ว
แปลว่ามันขอจบดิเพราะมันไม่ครบ มันจะเอาลูกทีมกลับไปเปล่าฮกซุนอะ มันจะเอาลูกทีมกลับ
ในที่สุดกูก็ได้หยุดไอ้เหี้ยแล้วกูมาหยุดวันที่1เนี่ยนะที่2แล้วไอ้เหี้ยคุย
ไม่หยุดหรอกพี่เดี๋ยวฮกซุนมาเปิดต่อ
มึงทำไมมึงไม่ไปสักมาคุยตั้งแต่วันที่26วะไอ้เหี้ยเอ้ย คุยกูมาหยุดนี้กูต้องไปเร่งปลายเดือนอีกแล้วผมหยุดสัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10งั้นผมมาอีกทีหนึ่งวันที่30นะ
สร้างเตียงเพิ่มไม่ได้เหรอวะ
งั้นเอาหยุดถึงวัน เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกูเหี้ยถ้ากูหยุด
กูเกิดได้
ถ้ากูไปหยุดวันถึงวันอังคารนี้นะ มันจะได้ปะวะ
เราไม่กลับบ้าน
วันอังคารได้ไหม วันที่8มาอย่างเงี้ยได้ไหม นานไปปะ
มึงอยู่ในบ้านเหรอ
ไม่นานพี่ปกติเราเล่นมันหลายวันแล้ว
ได้ฉันเข้าใจ แต่แค่ใจจะขาด
เออว่ะวันพรุ่งนี้รัดลีว่ะไม่ได้อะดิ
เอา
คุย หยุดไม่ได้อะดิวันพรุ่งนี้รัดลีว่ะ
อะไร รัดเฉย
ไอสัตว์เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมหยุดวันที่4ละกันผมหยุดวันที่4วันที่5วันที่6วันที่7โอเคนะ
เอาเป็นว่า
ผมหยุด วันที่ วันที่4วันที่5วันที่6วันที่7เพราะว่ามันเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์พอดีว่าลูกผมปิด
เนี่ย กดนี้กดนี้
หยุดปิดโรงเรียนปิดด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาลูกไปเที่ยวนู่นนี่นั่น งั้นก็ตามนี้นะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผม มาเล่นรัด
เอวะ
แอดลาส ถ้ามันแบบว่ายังต่อวันที่2ก็วันที่4อาจจะมาแล้ว
รหัสอะไรอะ
ไม่มีรหัสมันเป็นเปรี้ยว
ก็จะเพิ่มไป 5 6 7 8แล้วก็มาวันที่9นะโอเคปะ
มึงเอาชุดไปใส่ดิข้างในมึงอะ
ผมจะหยุดประมาณ1 2 3 4
เอาเสื้อไปอีกตัวนึง เสื้อข้างใน
4 วันผมจะหยุดประมาณ4 วันนะ
กูโยนให้น่ะอ่ะเก็บเอาอย่าไ
ไอ้เหี้ยแล้ว POE มาวันที่4อีกไอ้สัตว์เอ้ยงั้น
อ้เสื้ออีก
ไม่ POE ผมไม่ stream แล้วกันถ้าจะดู stream ก็ไปดูพวกไอ้เซิร์ก ไม่ก็ไอ้ตีแล้วกัน ผมมาอยู่ในช่องน้องๆนี่แหละ
ไป
ไป
เพราะว่าผมต้องเคลียร์เรื่องคนแล้วก็เดี๋ยวผมจะเริ่มคัดคน
กินเห็ดให้เลือดเต็มไปไอ้นี่เอากินเห็ดให้เลือดเต็ม
คัด จะเริ่มคัดคนแล้ว แล้วก็ผมจะขอเอาตัวตึงๆมาแล้วก็